สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายอยากกินยังซะ
อยากกินขนมปังปิ้ง
สวัสดีผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
อยากกินขนมปังปิ้งขนมนี่ก็กินได้ลูกมาแม่แบ่งให้ น้อยเพิ่นอยากกินขนมปังนะคะ ทุกคน แบ่งให้เพิ่นจักหน่อยก่อน กินเลยค่ะนั่งลง นั่งลงนั่งลง ขนมปังวันนี้นะคะ นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ ตรงนั้นมันแคบได้ละนุ้ย นั่งดีๆลูกมันแคบนั่งไปทาง เออแซ่บปะ แซ่บขนมปัง
เอากินรส
ฮะ
ถ้ากินรสไออ้อกิน ดังมังกร
ฮะ
ดังมังกร
นับเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่ชิมมัน ชิมนิดนึงจะไม่กินช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนชิม ชิมพี่น้อง
แม่ไม่กินช็อกโกแลตมีจะกิน
ขนมเฮีย นั่งดีๆค่ะ แซ่บ กรอบมากนะคะทุกคน กรอบแฮง แต่ว่าสาวเดือนอยากคือการละซิมเบิ่งจักน้อยนะคะทุกคน แต่ว่าช็อกโกแลตบุกกินนะคะ ช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตให้น้อยๆพี่น้อง สาวเดือนกินแต่ข้างนอก
ไม่ขาย
นั่งดีๆนะคะ ลุกขึ้นมานั่งข้างบนก็ได้ เร็วๆ นั่นแหละนั่งดีๆ แซ่บ กรอบหลายจนอันนั้นพี่น้อง กรอบจนเป็นนั่น เป็นฝอยออกมาเลยพี่น้องเอ้ย กรอบมาก
แม่ ทำไม แม่ ช็อกโกแลตมันติดแข้วนะ
บอก เดี๋ยวหนูเข้าไปแปรงฟัน เนี่ย แม่เอาไว้สอง บ่กล้ากินช็อกโกแลตทุกคน
เดี๋ยวเอาออกมาละ
ติดมือ เดี๋ยวสาวเดือนจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ